คนข้างนอกอาจจะมองว่าในพื้นที่นี้ความรุนแรงคือเรื่องปกติแต่จริงๆความปกติของพวกเราก็คือความสงบสุข นิรันดร์ วิชเศรษฐสมิทธิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีครับ เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะเราอยู่ไกลบ้านตั้ง1,000 กิโลเรารู้สึกว่าเราได้ทำงานที่ไกลจริงๆความที่เรา แตกต่าง เรายังได้รับการให้ความไว้วางใจอันนี้ผมจะรู้สึกภาคภูมิใจมาก เรารู้สึกว่าในชนบทเนี่ยมีส่วนที่ขาด แพทย์อยู่พอเรามาทำงานที่ชนบทปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่ามันตอบสนองบางสิ่งบางอย่างที่เราเป็นได้ก็คือเราชอบชีวิตที่เรียบง่ายมากกว่าชีวิตที่มีความยุ่งยากหรือเร่งด่วนที่นี่เนี่ยมีความน่ารัก โดยตัวของผู้คนที่นี่เจ้าหน้าที่ที่นี่สถานที่ที่นี่เนี่ยหมอคิดว่ามันเป็นที่ที่พิเศษ มันอยู่ไกล แต่ว่ามันสามารถทำให้คนได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เราอยู่ในที่ไกลเนี่ยเราทำอะไรได้เยอะเพราะว่าเราไม่ใช่รักษาคนไข้อย่างเดียวเราได้ดูแลคนไข้ในพื้นที่ในเรื่องของการป้องกันโรคคิดว่าตัวเองได้ทำประโยชน์เยอะ ที่ได้อยู่ชนบท ช่วงที่ผ่านมาโรงพยาบาลเป็นหน่วยงานที่ได้รับความไว้วางใจสูงจากคนในพื้นที่เพราะว่า เราเข้าไปไม่ใช่ด้วย หน้าที่ทางราชการเราไม่เพียงแต่ว่าเราต้องลงไปเพราะว่ามีข้างบนสั่งให้ลงหรือเราต้องลงไปเพื่อไปแจกของแต่ว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยเวลาเราลงไปเนี่ยเราลงไปด้วยความรู้สึกว่ามนุษย์เนี่ยต้องการความช่วยเหลือเวลาที่ได้รับความตกทุกข์ได้ยาก บุคลากรที่ เราต้อง ลงไปเนี่ยจะต้องมีจิตใจซึ่งค่อนข้างจะ สูงที่พอที่จะอยากจะให้ความช่วยเหลือนะครับ การดูแลอันนี้เนี่ยมันรวมทั้งความเข้าใจแล้วก็การสนับสนุนทางด้านอุปกรณ์สิ่งของที่จะช่วยกันที่จะทำให้คนไข้ได้รับการรักษาและก็ฟื้นฟูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำแผลเรื่องของเตียงนะครับเรื่องของที่นอนที่ป้องกันแผลกดทับอย่างในกรณีอิสมาแอร์เนี่ยเป็นเตียงลมนะครับซึ่งจะทำให้แผลกดทับเนี่ยมันมี การกดทับไม่ใช่อยู่ช่วงใดช่วงหนึ่งเวลานานนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการดูแลเพื่อกระตุ้นให้เกิดการทำกายภาพบำบัดแล้วก็การทำแผลอย่างต่อเนื่องนะครับ
รู้สึกดีขึ้นเยอะแม่ก็ลำบากแต่เดี๋ยวนี้อยู่ที่บ้านนี่ แม่ก็สบายใจแล้วขอบคุณคุณหมอมากที่ ช่วยมาดูแล ที่บ้านนี่
เรารู้สึกปลอดภัยเมื่อไหร่ที่เราได้ทำงานพวกนี้เราไม่ค่อยกลัวที่เราจะลงพื้นที่เพราะว่า เราคิดว่าชาวบ้านจะไม่ทำร้ายเราคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจะมีคนที่เหลืออยู่อย่างเช่น ภรรยาที่สามีถูกยิงเสียชีวิต ลูกๆที่เป็นลูกๆของผู้ที่ได้รับผลกระทบเสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัส สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเรา อาจจะมองภายนอกว่าเขายังอยู่แต่ว่า แต่ภายในจิตใจของเขาเนี่ยเขาจะมีทั้งความกลัว ความโกรธความโศกเศร้าเสียใจซึ่งเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวเขา เรามีหน้าที่จะต้องทำอย่างไรก็ได้ที่ทำให้เขากลับมา ดำรงชีวิตอยู่ทั้งๆที่การสูญเสียนั้นอาจจะไม่ได้กลับคืนมาได้เหมือนเดิม สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ยากและท้าทายมากเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเราจะดูแลคนไข้ในเรื่องของทางกายแต่นี่มันเป็นเรื่องของจิตใจของคนที่เหลืออยู่ของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นะครับเขาไม่ได้ต้องการคนที่จะมาเพียงชั่วคราวแล้วก็กลับไปมันไม่ใช่แค่เรื่องวัตถุสิ่งของแต่มันเป็นเรื่องของการที่จะไป support ว่า มีคนยังอยู่ใกล้ๆเขามีคนให้คำปรึกษาเขาแล้วมีคนชี้ทางให้เขาเวลาที่เขา คิดอะไรไม่ออก สถานการณ์เนี่ย มันยิ่งรุนแรงขึ้น มันยิ่งยาวนานขึ้น เรา อาจจะต้องยิ่งทำงาน เพื่อทำให้สังคมนี้กลับมาปกติขึ้น ปกติได้เหมือนเดิมได้ด้วยการเยียวยาเราถือว่าเป็นกงล้อซึ่งหมุนไปควบคู่กับความรุนแรงที่เราสามารถทำให้เกิดสิ่งดีๆท่ามกลางสิ่งที่วิกฤตและเลวร้ายได้อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของทีมงาน เยียวยาของโรงพยาบาลมายอ คนอื่นอาจจะไม่มีโอกาสเช่นเดียวกับเราคนที่เก่งๆอีกหลายคนเขาอาจจะทำงานในกรุงเทพในเมืองใหญ่แต่ว่าเรากำลังเป็นคนเล็กๆที่ทำงานใหญ่ในชนบทที่ห่างไกล มนุษย์ทุกคนมีหัวใจที่เหมือนกัน มีความต้องการ มีความที่อยากได้อะไรและไม่ต้องการอะไร เขาก็เป็นเช่นเดียวกับเรา